ก่อนที่สองพี่น้องตระกูลไรท์จะพามนุษย์ขึ้นไปโบยบินในอากาศได้เมื่อปีค.ศ. 1903 ไม่มีใครเคยทราบมาก่อนเลยครับว่าบนผืนทะเลทรายอันแห้งแล้งซึ่งเป็นบริเวณที่รู้จักกันในนามว่าปัมปาโคโลราดาในประเทศเปรูจะเต็มไปด้วยลวดลายลึกลับที่สร้างความสงสัยให้กับผู้คนทุกยุคทุกสมัยจนกระทั่งอากาศยานได้พัฒนามาให้บริการในเชิงพาณิชย์และได้เดินทางผ่านทุ่งกว้างบริเวณนี้ในช่วงทศวรรษที่ 19 นั่นถือเป็นครั้งแรกที่มนุษย์ยุคปัจจุบันได้เห็นผลงานอันน่าทึ่งของชาวโบราณที่นำมาซึ่งคำถามมากมายที่ยากจะหาคำตอบเพราะสิ่งที่คนบนเครื่องบินได้เห็นนั้นก็คือลายเส้นรูปทรงต่างๆทั้งภาพเรขาคณิตนกและสัตว์นานาพันธุ์นอกจากนั้นยังมีภาพที่ดูคล้ายกับมนุษย์ตัวสูงกว่า 30 เมตรกำลังโบกมือทักทายอะไรบางอย่างบนท้องฟ้าอีกด้วยแต่ถ้าหากเรามองจากระดับพื้นดินด้วยกันแล้วเราจะไม่มีทางทราบได้เลยว่าลายเส้นที่ปรากฏอยู่บนพื้นนั้นเป็นรูปอะไรยกเว้นจะมองลงมาจากบนท้องฟ้าเท่านั้นซึ่งนั่นหมายถึงคำถามที่ว่าชาวโบราณแห่งเปรูต้องการให้ใครเห็นภาพเหล่านี้กันแน่ ลายเส้นลึกลับที่ว่านี้มีชื่อว่าลายเส้นนาสกาซึ่งรูปภาพเหล่านี้จะประกอบไปด้วยรูปทรงที่มนุษย์คุ้นตามากมายกว่า 300 กว่าภาพทั้งสัตว์ขนาดใหญ่ที่ดูคล้ายกับวาฬเพชฌฆาตไปจนถึงสัตว์จำพวกสุนัขนกลิงและแมงมุมนอกจากนี้ยังมีภาพของต้นไม้และดอกไม้และภาพที่ดูคล้ายกับดวงดาวอีกด้วยโดยนักโบราณคดีเรียกรูปทรงเหล่านี้ว่าจีโอกลิฟซึ่งมีความหมายว่าภาพหรือลวดลายต่างๆที่เกิดขึ้นบนพื้นดินแต่คำถามก็คือนักโบราณคดีมีหลักฐานชัดเจนขนาดไหนที่จะสรุปได้ว่าคนที่สร้างภาพจีโอกลิฟเหล่านี้ขึ้นมานั้นคือชนเผ่าแห่งวัฒนธรรมนาสกาจริงๆหาใช่ใครอื่นที่อาจจะมาจากนอกโลก มนุษย์ยุคปัจจุบันมักจะประเมินความสามารถของชาวโบราณเอาไว้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นทำให้นักทฤษฎีสมคบคิดจำนวนมากพยายามเชื่อมโยงลวดลายปริศนาเหล่านี้เข้ากับมนุษย์ต่างดาวโดยเชื่อว่ามนุษย์ที่รุ่งเรืองอยู่ในเปรูเมื่อครั้งอดีตกาลนั้นไม่น่าจะสามารถสร้างลายเส้นขนาดยักษ์เหล่านี้ขึ้นมาได้เพราะหนึ่งในลายเส้นนาสกานั้นเป็นเส้นตรงยาวที่ถูกเปรียบเสมือนกับรันเวย์ของเครื่องบินทำให้นักสมคบคิดบางส่วนเสนอกันว่าถ้าหากชาวนาสกาเป็นผู้สร้างลายเส้นเหล่านี้พวกเขาก็น่าจะได้รับความช่วยเหลือจากใครก็ตามที่อยู่นอกโลกและบางทีภาพมนุษย์สูงกว่า 30 เมตรที่ปรากฏอยู่บนทุ่งกว้างภาพนั้นอาจจะหมายความว่าพวกเขาอาจจะกำลังทักทายมนุษย์ต่างดาวที่มาช่วยพวกเขาสร้างลายเส้นเหล่านี้ก็เป็นได้ แต่ถ้าเราหันมามองจากมุมของโบราณคดี แน่นอนครับ ว่าแนวคิดเหล่านั้นฟังไม่ขึ้นเลยแม้แต่น้อย เพราะถึงแม้ว่าลายเส้นทั้งหลายจะดูลึกลับและยากที่จะหาคำตอบ แต่นักโบราณคดีก็พอจะมีคำอธิบายเกี่ยวกับลายเส้นปริศนาเหล่านี้ ที่ฟังแล้วดูมีเหตุผล ว่าใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา พวกเขาสร้างมันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ สร้างขึ้นมาได้อย่างไร และคำถามที่สำคัญที่สุด ที่เชื่อว่าทุกๆท่านต้องการคำตอบก็คือ พวกเขาสร้างลายเส้นนาสกาขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ ซึ่งถ้าหากเราตัดความเชื่อที่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว ที่ไม่มีหลักฐานสนับสนุนเลยแม้แต่น้อยทิ้งไป นักโบราณคดีได้ค้นพบเครื่องปั้นดินเผา ที่มีศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์จากวัฒนธรรมนาสกาทำให้มีความเป็นไปได้ว่าผู้ที่สร้างลายเส้นเหล่านี้ขึ้นมา ก็คือชนเผ่านาสกาในประเทศเปรู ที่เคยมีวัฒนธรรมที่รุ่งเรืองเมื่อประมาณ 2,300 ปีที่แล้ว ส่วนคำถามที่ว่าพวกเขาทำขึ้นมาได้อย่างไร นักโบราณคดีได้ให้คำตอบว่า ลายเส้นเหล่านี้อาจจะดูเหมือนว่าสามารถทำขึ้นมาได้ยาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันสามารถสร้างขึ้นมาได้อย่างง่ายมาก ซึ่งวิธีการที่จะทำลายเส้นแบบนี้ขึ้นมาได้ ชาวนาสกาเพียงแค่เคลื่อนย้ายก้อนหินที่ปกคลุมพื้นผิวชั้นนอก ซึ่งมีสีเข้มกว่าออกไป ผิวดินชั้นล่างที่มีสีอ่อนกว่าก็จะปรากฏให้เห็น และความแตกต่างของลายเส้นสีอ่อน เมื่อตัดกับผืนทะเลทรายสีเข้ม ก็จะกลายเป็นลวดลายของเส้นนาสกา ประกอบกับพื้นที่แถบนี้ไม่ค่อยมีการกัดเซาะของผืนดิน อีกทั้งยังมีความแห้งแล้งสูงมาก นั่นจึงทำให้ลายเส้นหลงเหลือรอดมาได้จนถึงปัจจุบันนั่นเอง และอีกคำถามที่สำคัญก็คือ ถึงแม้ว่าเขาจะสร้างลายเส้นได้ง่ายๆ แต่การที่จะวาดลวดลายให้สวย และสมส่วนเมื่อมองลงมาจากบนท้องฟ้า คงจะไม่สามารถทำได้ง่ายนัก ซึ่งนักโบราณคดีได้อธิบายไว้ว่า บางทีชาวนาสกาอาจจะร่างภาพที่ต้องการด้วยสเกลขนาดเล็ก แล้วนำไปขยายให้ใหญ่ขึ้นบนผืนทะเลทราย เพื่อให้ได้ภาพที่พวกเขาต้องการ นอกจากนั้นยังมีการค้นพบหลักฐานของหมุดไม้ที่ชาวนาสกาใช้ในการระบุตำแหน่ง เพื่อสร้างแนวเส้นในการเล็งและวาดลวดลายต่างๆ ลงไปบนพื้นที่ต้องการอีกด้วย แต่สิ่งสำคัญก็คือ หมุดไม้ที่พวกเขาพบนั้น สามารถนำไปตรวจสอบเพื่อหาอายุได้ และผลลัพธ์ที่ออกมาก็ระบุว่า หมุดไม้เหล่านี้มีความเก่าแก่ย้อนกลับไปได้ถึงช่วงประมาณปีค.ศ. 525 นั่นจึงหมายความว่าลายเส้นนาสกาก็น่าจะได้รับการสร้างขึ้นมาในช่วงนั้นตามไปด้วยเช่นกัน คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจที่สุด และตอบได้ยากที่สุด นั่นก็คือชาวนาสกาจะสร้างลายเส้นลึกลับขึ้นมาเพื่ออะไร ซึ่งนักโบราณคดีก็ได้ให้คำตอบไว้ว่า ด้วยความที่ทุ่งกว้างแห่งนี้เต็มไปด้วยความแห้งแล้ง บางทีลายเส้นเหล่านี้อาจจะสื่อถึงพิธีกรรมในการขอฝน หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเส้นทางน้ำหรือกระแสน้ำด้วยก็เป็นได้ แต่ถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีที่ชัดเจนมาสนับสนุนแต่อย่างใด ถึงอย่างนั้นก็มีการค้นพบหลักฐานว่าในช่วงที่วัฒนธรรมนาสกาใกล้จะล่มสลาย เมื่อประมาณปีคศ 800 มีการบูชายัญมนุษย์บริเวณลายเส้นนาสกาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นั่นจึงทำให้นักโบราณคดีตีความว่า บางทีมนุษย์เหล่านี้อาจจะถูกนำมาเป็นเครื่องเซ่นสังเวยแด่เทพเจ้า เพื่อขอให้ฝนตกลงมาเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่แผ่นดิน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่พวกเขาคาดหวังเอาไว้ ชนเผ่านาสกาจึงละถิ่นฐานออกไปเพื่อหาแหล่งน้ำใหม่ และทิ้งลายเส้นปริศนากว่า 300 เส้นเอาไว้บนผืนทราย จึงทำให้ลายเส้นเหล่านั้นกลายเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างของคุณนะครับ แชร์เลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งติดตามเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ